อะไรนะ
ได้ โอเคทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft แต่วันนี้เราจะมาชีวิตในบ้านสระว่ายน้ำกันทุกคน ใช่แล้วนี่คือบ้านสระว่ายน้ำแหละ ที่ลอยอยู่บนฟ้า เราเคยเอาชีวิตรอด อุ้ยดูเหมือนสวนน้ำเลยดูเหมือนแบบรีสอร์ทเลยหรูมากๆทุกคน
โอเคทุก
ในสายตาเขาคือหรูนะ
โอเคทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในคลิป
แต่ละคนอาจจะคิดไม่เหมือนกัน แล้ววันนี้เราก็จะมาชีวิตรอดบนสระว่ายน้ำเออพูดไปแล้ว แต่พูดให้โอปอฟัง พูดให้เผื่อคนดูโอปออะไร
ช่วยหนูด้วยหนูติด
ทุกคนโอปอเขายังอยู่เกาะใบเก่าอยู่เลย วันนี้เราจะมาทำอะไรทุกคน วันนี้เราจะมาเชียร์บนเกาะสระว่ายน้ำกัน เป็นบ้านสระว่ายน้ำ
ว้ายว้ายตกแมป
ขออธิบายให้จบก่อนนะ ก็คือ อันเนี้ยพี่เดชใช้เวลาสร้างประมาณสิบชั่วโมงใน Minecraft เลยสร้างแต่เช้าเลยตอนเนี้ย คือสี่ทุ่ม อัดสี่ทุ่มอีกแล้วเป็นไรไม่รู้ ชอบอัดสี่ทุ่มเป๊ะๆด้วย โอปอเขาใช้ skin นี้ ส่วนชุดเราก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจะเปลี่ยน skin ทุกครั้งตอนที่เปลี่ยนคลิปไม่ได้นะ aungpao
ขอเปลี่ยน skin ด้วย
จะรีเสียงไหมหลีก็ได้ไม่หลีก็ได้ แต่ aungpao เขาไม่ได้ทำคลิปด้วยนะทุกคน
ขอเปลี่ยนคลิปด้วย ไปสระว่ายน้ำ
เออจะเปลี่ยนได้ โอปอก็เปลี่ยนชุดรอเลยระหว่างที่พี่เดียบรรยายให้เสร็จ หรือระหว่างที่พี่เดียบ่นให้เสร็จนั่นแหละ ก็คือนี่ก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของพี่เดียนั่นเองซีโอปอแต่ก่อนโอปอเขาเรียกว่าน้องเครื่องบิน
น้องเครื่องบินก็น้องบินได้อะน้องก็เป็นเครื่องบินไง
เออตัวเนี้ยเขาถือบล็อกเพชรอยู่แล้วเราเผลอไปกดให้บล็อกเพชรตอนนั้นกำลังที่จะสร้างสิ่งประดิษฐ์ใน Minecraft อยู่อะไม่ดิกำลังที่จะสร้างสถาปัตยกรรมใน Minecraft อยู่แล้วเผลอไป น้องบินผ่านหน้าพอดีเผลอกดวางบล็อกเพชรให้น้องอีก น้องก็เลยแบบตามเรามาตลอดเลยตอนเนี้ย ตามขึ้นมาถึงบนนี้เลย เป็นไงดูเขามองโอปอเขาไม่มองพี่แล้วอะแหมในที่ตอนสร้างนี่มองเราตลอดเลยนะ
ไม่สำคัญไง
อะไรนะ
ไม่สำคัญ
aungpao เมื่อไหร่จะขึ้นมาเนี่ยรออยู่นะ
ไปแล้ว
พยายามเมื่อไหร่เขาก็ไม่สำคัญสำหรับคุณหรอก ตัดใจซะตอนนี้ดีกว่า
โอ้ ยตกน้ำตกน้ำ
อะไรนะ
พยายามเท่าไหร่เขาก็ไม่สำคัญสำหรับคุณหรอก ตัดใจซะตอนนี้ดีกว่า
เอาไปประมวลผลหรือคิดกันเอาเองนะว่าได้เท่าไหร่คำคมเนี้ย โอเคทุกคนเราก็จะสร้างเป็นแบบเป็นเหมือนสวนน้ำเลยที่ข้างล่างจะเป็นอควาเรียมนะทุกคนซึ่งก็ไม่ได้ลึกมากหรอกมีคนลงไปเล่นน้ำข้างล่างแล้วทุกคน <laughs> สำรวจได้ก่อนเลยสำรวจไปก่อนได้ใครจะเอาไปสร้างตามก็สร้างได้นะ
เหมือนเขาวงกตเลยอ่ะพี่เดียว
ใครจะไปทำเช็ค
ใช่ แต่อันนี้ดูแบบดูเหมือนมันจะใหญ่กว่า อี พี ตอนนั้นที่เราแบบ
ขอไล่ชาหน่อย
ทุกคนจำคลิปที่เราเอาชีวะบนสระที่เป็นสตรอเบอรี่ได้ไหมนั่นน่ะ
ขอไล่ชาหน่อย
โอ้ก็ได้ เออ aungpao เพิ่งเข้ามาในแบบนี้ของเราครั้งแรก ก็คือ นี่ก็คือเกาะที่เราสร้างแล้วมีหน้าต่างด้วยเห็นไหมทุกคน แต่หน้าต่างนี้เราออกไปไม่ได้หรอกกฎก็คือให้ทุกคนอย่าเพิ่งบอกกฎให้สำรวจให้รอบๆก่อน อ่ะให้เวลาทุกคนไปสำรวจ ให้ครบ จำทางให้ได้ และนี่คือคำใบ้ของเราฟ้าไปเขียว ไปเขียวอมฟ้าแล้วก็ไปน้ำเงิน นี่คือทางวนเดี๋ยวเราจะวนให้ดูทุกคน อุ้ยตกใจหมดใน aungpao ตามมา เดี๋ยวเขาจะพาทัวร์ให้ อุ้ย เราจะเริ่มแต่ตรงนี้ เดี๋ยวจะโอ้โห
เห็นตัวพี่เดียด้วย
มันมันหรูอยู่นะเอาจริงที่เราสร้างไม่คิดว่ามันจะสวยงามขนาดนี้
เหรอ
มาดูเชฟมากเลยอะ
พี่เดียหนูตามพี่เดียไปอะ
โอเค
เอาเราจะเอาชีวิตรอดกันนี้แหละไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวขอพาทัวร์ก่อน นี่เราก็จะพาทัวร์นะทุกคน
แล้ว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 ถ้าเราเอาชีวิตรอดกันแบบนี้แล้วแล้วเราจะสนุกเหรอ
ไม่รู้
สนุกดิ เดี๋ยวก็จะให้เอาชีวะแบบเสกของมาให้ด้วยไง
แล้วถ้าเราหิวล่ะ
ขอขอมี challenge ด้วยได้ไหม
challenge ได้ก็เป็น challenge ไง
พี่เดียถ้าเราหิวล่ะ
เอ้ยเอ้ยติดติดติดเฮ้ยพี่เดียพี่เดียเฮ้ยพี่เดียพี่เดีย
นับ
ทุกคนสระว่ายน้ำเราก็จะเป็นเขาวงกต
พี่เดียพี่เดียพี่เดียอยู่ไหนพี่เดียอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบน
พี่เดียพี่เดียพี่เดียอยู่ไหนเฮ้ยพี่เดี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 ยอยู่ไหนพี่เดียอยู่ไหนดีดีดูพี่เดียดูพี่เดียดูไปไปอยู่ด้านหลังพี่เดียพี่เดียพี่เดียดูนะพี่เดียพี่เดียดูนะพี่เดียดูนะดูนะเดี๋ยวดูนะ
อืม อืม โอเค
เอ้ยแป๊บนึงนะ เอ๊ะมันไม่เป็นแล้วอะ
อ๋อ ไม่เป็นไร มุมมองโอปอทุกคนน่าจะเห็น โอ้โห ผมเปียกหมดเลยโอปอ ก็คือสระว่ายน้ำเราจะเป็นแนวเขาวงกตลักษณะคล้ายๆ Backroom เลยทุกคน Backroom ด่านสระว่ายน้ำมาคล้ายๆเขาเลย โอเค แต่ก็ไม่เหมือนหรอกเพราะเราคือแบบน้ำมิดหัวเลย Backroom ด่านสระว่ายน้ำเขาแบบ ไม่ได้แบบมิดหัวขนาดนั้นเนี่ยแต่ก็ดูคล้ายๆอยู่เป็นกระเบื้องสีขาวเนี่ย และนี่ก็เป็นห้องศูนย์กลางทุกคนหรือเรียกนะว่าห้องรับรองนั่นแหละ เป็นห้องที่แบบมีอากาศหายใจเผื่อส่วนตัว
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
โอเค ทุกคนขึ้นมาบนบก
เห็นผีผ่านไปด้วย
ขึ้นมาบนเกาะศูนย์กลางเพราะเราจะเริ่มมาชีวิตรอดกันแล้ว
พี่เดียหนูเห็นผีผ่านไปด้วย
นี่หรอ นี่น้องไม่ใช่ผีน้องน่ารัก
ไม่
เขาถือบล็อกเพชร
ผี
เหมือนกำลัง
ผีที่ผมฟ้าฟ้า ผีที่ผมฟ้าฟ้า
นี่ก็
มันขึ้นมาบน
ผีพายผีพาย
เราขึ้นมา
เออเหมือนลงน้ำนะสีผมของทุกคนจะแบบดูแบบเข้มขึ้นป่ะเหมือนเปียกอะไรประมาณนั้นอะเกี่ยวป่ะ
ไม่รู้
อัปเดตใหม่ป่ะหรือว่าไม่เกี่ยว
จริงเหรอปะยังไม่เห็นเลย
skin แต่ละคนอะ
ผมนี่เปาเปียกขึ้นนะเนี่ย ผม ผมน้ำเงินอะ
เออแต่ก่อนมันสีอ่อนขนาดนี้นี่ ไม่เป็นไร และนี่ก็คือน้องๆเหมือนน้องจะมาทวงเอาบล็อกเพชรไปสักที
พี่เอกก็ยังอ่อนเหมือนเดิม
เขาติดตามพี่เดียตลอดเอ้ยอย่าตีเขาดินิสัยไม่ดีเลย โอเคทุกคนเสกเตียงมา
สี่
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นหนึ่งอัน
และเสกของอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่บล็อก ที่มันไม่สามารถวางได้มา กี่ชิ้นสามชิ้นสามชิ้นนะ
เสกอะไรมานะ
อะไรอ่ะ
เตียงหนึ่งกับของที่ไม่สามารถวางได้อีกสาม
หนูเตียง
เอา item มา
เตียงสีน้ำเงินดีกว่า
พี่ได้จะเอาของประมาณนี้แล้วกันของที่แบบ
เตียงสีม่วงดีกว่า เตียงสีม่วงอ่อง เตียงสีม่วงอ่อง
ไอ้นี่อยู่แล้วอะของที่แบบตั้งแต่รอบที่แล้วมาด้วย พี่ได้จะเอาของแต่รอบที่แล้วทุกคนส่วนน้องๆก็ให้เขาเสกมาเองใครไม่ได้โยนของเก่าโยนของเก่าทิ้งซะ
อาหารเสกมาได้ปะ
ได้อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่บล็อกอะที่มันไม่สามารถวางได้ ประตู torch ห้ามนะจ๊ะอันนี้ถือว่าเป็นบล็อก
พี่เดียอันนี้นะปะอันเนี้ย
trident เหรอไม่นับเอามาได้
เขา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 จะมียากันน้ำให้เราอยู่หรือเปล่า
ให้เสกมาเอง
ยายากันน้ำ
ยากันน้ำเดี๋ยวพี่เดจะเปิดแบบเป็นสุ่มให้จะเสกสุ่มให้
ยายากัน ยากันน้ำนับไหมอะ
ห้ามเสกยาด้วยเพราะเราจะมีการสุ่มให้เป็น challenge
ห้ามเสกยากันน้ำหรือห้ามเสกยาทุกชนิด
เดี๋ยวเราจะมาทับสถานะเอฟเฟกต์ให้แต่ละคนแบบสุ่ม เพราะฉะนั้น
ปิดหน้าตาหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่คำถามคือห้ามเสกยา
ใช่ห้ามเสกยา
ยาอะไรหรือว่าห้าม
ห้ามเสกทุกยาเลย
อ้าว
จะเสกอะไรอ่ะ
ไม่บอกตั้งแต่แรก
เพราะเราจะทับสถานะ เอาเสกได้แค่ยาที่มันไม่มีสถานะอะเปล่ายาที่แบบเพิ่มเลือดลดเลือดอะไรอย่างเงี้ยเสกได้แต่ยาที่มันบอกว่ากี่นาทีอย่างเงี้ยห้ามเสก
โอ้ชิ
พี่เดียอันนี้เสกได้ปะ
ไหน
เต่าอะ
หมวกเต่าเฮ้ยไม่ได้เอาปอทิ้งเลย
ทำไมอ่ะ
หมวกเต่าเอามาด้วยก็ได้ เอาเอามาเถอะเอามาเถอะถือว่าให้
มองเต่าแค่ว่ายน้ำเร็วขึ้นได้ไม่ใช่เหรอ
มันมีสถานะ
กับ กับกับ
ยานี่อยู่ยา
กับกับหายกับหายใจได้ใต้น้ำ
เออเอามาเถอะเอามาเถอะ
ไม่นานมาก
เออได้ได้ได้เอามาเถอะเอามาเถอะ อ่ะแต่พี่เดชจะใช้กล้องส่องทางไกลที่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ใน challenge นี้
พี่เดียเสร็จยัง
แกเสร็จแล้วเราไปนึงแล้วก็ อะไรดีวะ มันเหลืออะไรอีก
เร็ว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 
ขอเลือกก่อนเดี๋ยวเอาไม่เอาหมวกเต่ามาดีกว่าเดี๋ยวเอาอะไรมาดี อันนี้มันไม่สามารถวางได้ใช่ไหม ขอ item ก่อนหา item ไอเตียงเตียงเอามาด้วยขอเตียงสีเขียวแล้วกันรอบนี้ขอสีปกติบ้าง อันนี้วางได้ปะอันนี้วางได้ใช่ปะ อันนี้วางได้โอเคนั้นเอา อาหารไม่ต้องแล้วกันเพราะเดี๋ยวยังไงตายก็เกิดมาอยู่ดี อะไรดีอะ หัว creeper มันวางได้ไม่เอามีหัว piglin ด้วยอัปเดตใหม่ ไม่เอาดีกว่ามันวางได้เราไม่เอา
เออ
พลุดีกว่าเอามาจุดจุดเล่น ขอสีอะไรดีสีแดงแล้วกันไม่เอาสีฟ้า
อืม
สีฟ้าดีกว่าทุกคนเราเรื่องมากมากเลย ขอ stop คลิปไปตอนที่เตรียมของเสร็จนะโอเคทุกคนตอนนี้พี่เดียก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเชื่อดิว่าต้องมีคนเตรียมของซ้ำกับพี่เดียอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆในสามอย่างเนี้ย ดูดิและอีกอย่างเพราะว่าการเอาชีวิตรอดในสระว่ายน้ำเนี่ยของสามอย่างนี้ก็เป็นของยอดนิยมซะด้วย
พี่เดียเตรียมของเสร็จ พี่เดียเตรียมของเสร็จแล้ว
ยกเว้นหมวกเต่าอีกอันนึงเพราะว่าเขาเสกมาสองคนแล้วเราไม่อยากเสกซ้ำกับเขา
เธอที่แล้วเธอนะที่แล้ว
โอเคทุกคนปรับเป็น
เราเดิน
survival แล้วจะวางเตียงเลย aungpao จะเป็นคนคิดกฎในการทำ challenge นี้เอง
ไม่อยากคิดปวดหัว
เออแล้วตอนนั้นตัวเองยังคิดเลยว่าห้ามออกจากตรงนู้นที่ห้ามออกจาก
ขอยา night vision ได้ไหม
ฮะ
นะยา night vision ยกเว้น
เดี๋ยวขอเตรียมของมากันก่อนว่า
ยา night vision ยกเว้นไหม
ไม่ได้
ชิ
เดี๋ยวจะเสกสถานะแบบสุ่มไง โอเคมะ เราต้องการจะวางรั้วตรงนี้เพื่อจะไม่ให้ใครขึ้นจากสระตรงนี้แล้ว เราจะไปวางเตียงกันตรงขอบสระตรงไหนก็ได้สักที่หนึ่งเราจะไม่วางตรงศูนย์กลางกัน ศูนย์กลางจะเป็นจุดเกิด
ไม่ไม่ไม่ประเด็นแล้วคือทำไว้ทำไม
ทำไว้เป็น จุดเกิดแบบแรกๆของพวกเราเฉยจุดเริ่มต้น โอเค สาม สอง หนึ่งเริ่ม
เดี๋ยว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 ยังเตรียมของไม่ครบ
เอาแล้วที่วิดีโอ stop คลิปอยู่ตั้งนานไปทำอะไรดิ
ไม่ไม่รู้ดูว่าครบแล้ว
โอเค เราจะ stop คลิปไปตอนที่คลิปเขาเสร็จแล้วนะ
เอาเตรียมเลยมาเลยแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวจะโยนไอ้นี่ทิ้งก่อน อันนี้เราจะทำเป็นรั้วเพื่อปกปิด
เอาเตียงไว้ไหนอะ
ทุกคนออกมาจากกรอบนั้น เราจะทำเป็นรั้วปกปิดไม่ให้สามารถขึ้นตรงนี้ได้
เอาเตียงไว้ไหนอะ
ฮะ
เอาเตียงไว้ไหนอะ
โอปอออกมาจากฝั่ง ลงน้ำไปเลยโอปอลงน้ำไปเลย
เอาเตียงไว้ไหนอะ
เตียงเราจะให้วางกันเอง เลือกจุดเกิดกันเองเลย แต่ห้ามขุดเตียงนะอันนี้ฟาวจริงนะห้ามขุดนะ challenge อื่นขุดเตียงไม่เป็นไรนะอันนี้ห้ามนะ แล้วกฎมีอยู่ว่า เราจะสามารถ เดี๋ยวขอทำแผนภาพก่อน คือทุกคนจะสามารถอยู่ ขอนะ โอเค คือทุกคนจะสามารถอยู่ในบริเวณกรอบตรงนี้ได้เท่านั้น ตรงนี้นะ
เดี๋ยวขอเช็คของหน่อย
เออเสกเลย ตรงนี้บนบริเวณสระว่ายน้ำตรงนี้เท่านั้น ตรงนี้ไม่ได้ ขึ้นมาตรงนี้ ได้ จะอยู่ตรงบริเวณแบบอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ได้เท่านั้น และห้ามตรงนี้ด้วย ตรงนี้ไม่ได้นะ ห้ามตรงนี้ โอเค
แต่ขึ้นมาพักหายใจได้
อันนี้บอกให้ทุกคนเข้าใจ
เดี๋ยวจะขึ้นมาพักหายใจได้
ไอ้ที่ขึ้นมาพักหายใจได้ก็คือขึ้นมาบนนี้ แต่ใต้น้ำมันก็มีมี
ไม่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 ทำแบบนี้ได้ใช่ไหมทำแบบนี้ได้ใช่ไหม
ฮะ
ทำแบบนี้เนี่ย
โอ้ยทำได้อยู่แล้ว aungpao ดูดูในทุกคนดูหน้าจอพี่
อ๋อ
โอเคนะ ก็คือแบบ คือแล้วน้องแบบอาเล่ก็เดี๋ยวบินตามเราตลอดเลยเหมือนแบบอยากเอาเอาเคสให้เราอะกลายเป็นน้องหมาเวอร์ชันสองไปแล้ว ก็คือ
จะเห็น
แต่ใต้น้ำมันก็มีจุดให้เราหายใจอยู่นะ
ไหนอะ
ตามพี่เปาไป
หาเองอะไม่บอกหรอก โอเคทุกคน สาม สอง หนึ่งปรับไป survival แล้ว
ตามไป มาเลย
กดผิด โอเค รีเสียงแล้วใช่ไหม ปิดแล้ว
เอาพี่เปาหาย
เริ่ม save เตียงก็เลยเกิดมา
พี่เดีย
อะไร
ห้าห้าหนู
ห้ามขึ้นบนนี้ด้วย ขอไป save เตียงแบบ
ขึ้นบนนี้ได้ปะ
สีเขียวแล้วกัน
ขึ้นบนนี้ได้นะ
ได้ขึ้นได้หมด ยกเว้นออกไปนอกสระห้ามออกไปนอกสระ ตายได้แต่ห้ามออกสระออกสระคือแพ้เลย เราจะเอาชีวิตรอดในนี้กัน แล้วจะมีของสุ่ม เป้าหมายในคลิปนี้ก็คือ รอคลิปมันนานเกินไปแล้วค่อยตัดจบแล้วไม่ก็มีคนแพ้หมดอ่ะ วางตรงนี้แล้วกันเกาะสีเขียวตัวเอง เหตุผลที่เราแบ่งแบบหลังคาแยกสีเพราะว่าแบบจะได้จำทิศกันง่ายๆนะทุกคน ไม่งั้นจำยากๆแน่ๆ เพราะว่าแต่ละที่มันก็เหมือนกันเหลือเกินคล้ายๆกันอ่ะ เราจะลงน้ำแล้ว โอเค โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อะไร
พี่อย่าทำร้ายคนอื่นดิ
หนีขึ้นข้างบนก่อน เฮ้ยลมหายใจจะหมด โอเค พูดอะไรกันหน่อยดี ในตอนนี้พูดก็ไม่พูดกัน
โอ้ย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 
ดูเขาดิทุกคน โอเคเราขึ้นมาบนนี้ได้ บริการที่อยู่อาศัยของเราสามารถเยี่ยมชมและอยู่อาศัยได้ทั้งบนบกทั้งในน้ำเลย เพราะฉะนั้นจะมาสู้กันบนบกก็เชิญเลย ไม่ต้องสู้กันในน้ำอย่างเดียวหรอก โอเคเขาขึ้นมาแล้วหนึ่งคน โอปอวางในนี้เลยเหรอ โอ้โห วี ไอ พี มากคุณหนูวางในน้ำเลยคนอื่นเขาวางบนบกกันหมด แต่ไปเลือกจุดเกิดกัน
ไอ้อะพี่ปะ
ยาขุดเตียงกันคือฟาว
อะไรเอ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็กำลังจะทำอะไรล่ะ
ก็เปล่าก็เพิ่งเดิน
เจ้าของขุดเตียงตัวเองได้
เพิ่งเดินเข้าไปเฉยๆ
แต่แต่ถ้าเจ้าของเตียงลืมวางเตียงของตัวเองก็ไม่รอดอยู่ดีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นขุดแล้วกรุณาวาง
ไหนอะ ไหนไหนไม่เห็นจุดพักหายใจเลยไหน
ก็นี่ไงพักหายใจ
ไหน
หาไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองแหละทุกคน แต่แต่เราไม่พาทัวร์แล้วนะ
นี่ไง พักหายใจ
เราไม่พาทัวร์แล้วเพราะว่าเราทะ
ยังไม่ได้ทัวร์เลย
เฮ้ยในช่องเขาพาทัวร์แล้วแต่ตัวเองต้องสำรวจด้วยตัวเองอ่ะ ให้เวลาตัวเองสำรวจไปแล้วว่าก่อนที่จะเริ่ม challenge น่ะ
เอ้า
ทุกคนเราให้เวลาเขาสำรวจแล้วยัง คอมเมนต์มาหน่อยนะ
เหมือนช่องเลย อุ้ยตกใจ
ทุกคนโอปอเขาไปเจอกับแจ็คพอตบางอย่างวิวัดี aungpao ว่ายน้ำสนุกไหม
ไม่ใช่
ใครบ้านไหนเขาใส่ผ้าคลุมว่ายน้ำกัน เออแต่ขึ้นมาพักหายใจสัก ห้าวิก็ยังดี โอเคประกาศประกาศตอนนี้เรากำลังจะให้ยา
ไม่เห็นมีเลย
ทับ E F X E C T ใช่ปะ Effect เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด เอ้ยทำไมมันกดเว้นวรรคไม่ได้อะแอดปะโอ้โหทำไมมันขนาดนี้เลย โอเคทุกคนบั๊กเอาใหม่ เราจะเริ่มให้น้ำยาแล้ว แอด โอเค หลังจากนั้นอุ้ยมันมันพิมพ์ยากพิมพ์เย็นจัง
ก็อยากรู้ว่ามันมีช่องพักอากาศหายใจไหม
นี่ไง
ไหน
โชคดีเขายังมีเขียนบอกอยู่ เฮ้ย อย่าแอบดูหน้าจอ
ที่บอกว่า ที่บอกว่าช่องพักอากาศหายใจ
ถึงอ่านไม่ออกก็ไม่มีสิทธิ์ดู อืม
พักอากาศหายใจนะเราก็ไม่รู้
สองนาทีแล้วกัน
ที่เขาบอกมีช่องมีห้องพักอากาศหายใจ
ใช่ป่ะมันพิมพ์อย่างนี้ป่ะ
ไหนยังไม่เห็นมีเลย
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ให้เอฟเฟกต์ยาล่อง ไม่ใช่ยาล่องหนดิ ยาหายใจใต้น้ำได้โปรดใช้คุ้มด้วยนะทุกท่าน
ใครได้ใครได้
อยากรู้ว่าใครได้เหรอ
หนูหนูได้
ชิ
พี่เป่าได้ไหม
ไม่เจอไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะไม่ได้เหรอ
อืม
พี่ได้เสกแอดเอนะ
อะ
นี่ไงตกพื้นอดนะจ๊ะใครที่แบบเสกน้ำยาให้แล้วตกพื้นก็น่าเสียดายเหมือนกันนะ
เอ้า เอ้าไม่
แล้วเกิดตรงไหนอะ
เพราะว้ามันตกพื้นเลย
เอ้าแล้วไม่ได้เกิดที่เตียงใช่ปะ
เกิดที่เตียงสิ
โอเค โอ้ห้องนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยห้องนี้ไงที่มีอากาศหายใจมันน้อยนิดมากทุกคนหายเจอแล้วกัน
ไหนปะ
หายเจออะ
ห้องพักอากาศหายใจ
เฮ้ยที่จริงมันอยู่ตรงนี้ป่ะเหมือนจะไม่ผิด เออใช่มันอยู่ตรงนี้ตรงเนี้ยที่ไม่แบบนี่ไงตรงนี้ไง ขอโทษทุกคน นี่ไงตรงหายใจอะหายใจตรงนี้ได้ ลองดูดิตรงหน้าต่างอะ
อยู่ไหน
เราเฉลยแล้วทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยมีจุดได้หายใจอยู่
ไหน
หันหลัง
ทำไง
ก็ว่ายขึ้นไปข้างบนแค่นั้นแต่ตัวเองใส่ไอ้นี่อยู่นี่ ใส่แบบ เครื่องฟอกหายใจอยู่เครื่องฟอกหายใจ
ไหนก็ไม่ก็ไม่เห็นได้อะไรเลย
ล่องหนก็ตัวเองหายใจใต้น้ำได้อยู่อ่ะมันก็เลยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทันหัวให้ดูเลย
พยายามขึ้นไปอ่ะ เอ้ยโดนให้ชิดกว่านั้นพี่เดงทำได้เลยเปล่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายจะตาย
ขึ้นไปบนขึ้นไปบนน่าจะตายขึ้นไปบนเออ ตายได้นะโอ้โหแล้วปอ ย้ายเตียงมาข้างบนแล้ว แป๊บนึง โอเคเสร็จละ โอเคทุกคนเราจะทำการแกล้งน้องกัน
เอ้ยอ้า
แกล้งน้องที่ดีคือควรแกล้งน้องในตอนที่น้องไม่รู้ตัว โอเค
กูไม่รู้อะ
ไปแกล้ง อะไรนะ
เปล่าไม่อะไร
โอเค โอบอ เห็นนะทำอะไรอะ จุดไฟใต้น้ำได้ไหมจุดไม่ได้ด้วยเฮ้ยแล้วจะจุดละเปลืองกว่าเดิมอีก โหไม่น่าเอามาเลยคิดว่าจะจุดใต้น้ำได้ซะอีก แบบจุดแล้วน้ำแบบ ไฟแช็กเขาไม่เรียกว่าวางเป็นบล็อกนะเขาเรียกว่าวางเป็นในนี่ บล็อกนี้ไม่สามารถขุดได้แต่มันจะหายไปเองก็คือวางได้นะ อย่างเงี้ย เราทำทางไม่ให้เขาขึ้นเราจะแกล้งน้องด้วยวิธีนี้ เขาขึ้นบกมาเมื่อไหร่เราวางตรงนั้นแหละ แกล้งใครก่อนดีทุกคน แกล้งเด็กคนนั้นดีกว่า นุ่น ผมสีฟ้าคนนั้นอะ เอาแล้วเขาหายไปไหนอะ เฮ้ย aungpao ไปหลบอยู่ตรงไหนนี่ไงอยู่ตรงนั้นไงอยู่ตรงนั้นไง ไม้แกล้งซะดีๆเอาหายไปไหนละ ขึ้นมาเมื่อไหร่
ตอนนี้พี่เดียกำลังอยู่กับพี่เปานะคะ
จุด จุดจุด
คุณเดียกำลังอยู่กับคุณ
มา aungpao ถูกล้อมรอบไปด้วยไฟคอกตอนนี้เราจะทำยังไงกันดี
ช่างแม่
เขาจะขึ้นมา เฮ้ยเขาจะหนีไปไหนเอ้ย ไม่ขึ้นไม่ขึ้นนี่คือการแกล้ง
อะไรอ่ะ
ตายคู่เลย
อ้าวไปยังไม่ตายอะ
เอาไม่ตายเหรอเมื่อกี้เห็นเอฟเฟกต์ใครตาย แต่อย่างน้อยสระว่ายน้ำแล้วถูกไฟไหม้
ทุกคนพี่เดียตดอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าไปดูคลิปเขานะ
ขอโทษเขาไม่ได้เรียกว่าตดเขาเรียกว่าผายลมขออภัยทุกคนที่กินข้าวอยู่นะ โอเค อ้ายไม่บอก
ไฟดับ
แอบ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 
ไฟดับเหมือน
แอบเร็ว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 หนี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 เขาตาม เขาตามมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขาไม่รู้หรอกว่าเราไปทางไหนในนี้มันมีทางแยกเยอะแยะ เขาตามมาแล้วเดินไม่ได้ทุกคน มันตามมาแล้ว
มันเลยเหรอ
<laughs> มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว <laughs> มันตามมาแล้วทุกคน ลุ้นมากเลยตอนเนี้ย โอปอช่วยด้วย
ฮะ
เฮ้ยห้ามขุดนะจ๊ะ ขุดกระจกก็ไม่ได้นะ วิธีก็คือต้องตามพี่จะมาเอง เรามีนี่ ทุกคนเราสามารถตกปลาในนี้ได้ปะ เฮ้ย เมื่อกี้มันขึ้นว่าตกได้ มันมีปลาเหรอพี่เดียไม่ได้วางปลาในนี้นะเอ้ย ไม่ได้ไม่ได้เอาไหม
นั่งอยู่นั่งอยู่ทุกคนเรานั่งอยู่
มันตกได้แต่น้ำเปล่าอะ
เอ้า
เรามาดูกันเราสามารถตกปลาในบ่อน้ำที่มันไม่มีปลาได้หรือเปล่า เฮ้ยหน่อยดี
เฮ้ยพี่เดียของมาหาย
ไม่น่าเบื่อ
พี่เดีย
ฮะ ของตกด้วยเหรอ
อ๋อไม่ได้หายไม่ได้หาย
เอ้าแล้วมันหายไปไหน
เปาเผยเก็บไว้อยู่ไหน
ทุกคนเราจะแก้ aungpao กันนะ
เปามีอาวุธลับอยู่เอาจริงอะ
เออแน่จริงก็เอามาสู้ให้ได้ดิอาวุธปั๊บพ่อทำอะไรพี่จะไม่ได้หรอก
แต่อาวุธนี้ไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่หรอก
ไหน
ช่วยด้วย
ก็ขึ้นมาหายใจดี
แล้วอยู่ไหนล่ะ
ตา ย
อ่ะตายได้ไงอะ
หายใจไม่ทัน
อยู่ไหนอะอ๋อเห็นแล้ว อุ๊ยนั่งเอ้ย
อ่างเปา
นึกว่าเต่า
เมาทำไม aungpao ใส่หมวกเต่าแล้วทำไมอากาศหายใจยังไม่จำกัดเลยเหรอ
ไม่ไม่มันจำกัดแต่ว่ามันจะมันจะไม่จำกัดโชคข้อหนึ่ง
เอาอย่างนี้ก็ไม่แฟร์ดิ น่าจะเอามาด้วยนะทุกคน
แต่ก็ได้หมดเลย
เอามาเหรอเขาก็มีเหมือนกันเบ็ดตกปลาเนี้ยแน่จริงมาสู้กันดิ มาดีก็มาดิครับ aungpao
แป๊บนึงขอแดกข้าวก่อน
เหมือนที่จะเป็นคนเร็วขึ้นอ่ะ ขึ้นมาพัก
แต่ก่อนไม่ค่อยตามกระแสเท่านี้เลย
ขึ้นมาพักหายใจแป๊บนึง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยตีเหรอเฮ้ยเราลากเขากันทุกคน นี่แน่เป็นไงล่ะครั้งแรกที่จะมีดาบด้วยทุกคนเขาหนี หนีหนีหนี
อย่าสู้กันดิ
ไต่ขอบทุกคนไต่ขอบ เขาไปแล้ว เขาอยู่ไหนมาดูค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เห็นน้องอาเล่กันเฮ้ย aungpao
ลงมาดิ
ทุกคนเราไปอยู่ใต้หลังคาดีกว่า เขาจะได้จับเราไม่ได้ถ้าเราอยู่ใต้หลังคา มาดิ ตีนะ ตีนะ
เดี๋ยวมาดูกันใครจะหมดอากาศตายก่อน
อ่า ตี เฮ้ย เออ ตี ตีไม่ได้
อย่าขึ้นนะ
มีคำสั่งห้ามตี
เย่อะ
อ้าว
อะเกิดอะไรขึ้นอะ
เกิดอะไร
โอเคทุกคน สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน
คือเกิดอะไรขึ้น
บ๊ายบาย
What อะไร
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน
ขอตัวลาไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
บ๊ายบายมาเป็นแล้วทำไมยังไฟ
โอเค บาย พอดี challenge นี้ก็จบไม่มีใครชนะทุกคนเสมอกันหมดแต่พี่จะได้ที่สามเพราะว่าตายก่อนตายบ่อยกว่าเพื่อนเลย โอเค บาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
เดี๋ยวหนูเปิดลบคลิปหรือเปล่า
ไม่ได้เหลือลบ ไปละ บาย
เหมือนนะคลิปเหมือนคลิปนั้นมันเป็นคลิปที่หนูทำเมื่อวานเลยอะ
โอเคไม่เป็นไรมันก็เหมือนกันหมดนั่นแหละปอมันขึ้นอย่างเงี้ยโอเคบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็น Roblox ไหมเขาก็ไม่รู้